สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน เออนี่ไล่เลยไล่ให้มันเนียนเลย เร็ด เออแจ๋ว นี่ความอุดมสมบูรณ์ครับ นี่ป่าเป็นป่านะครับเข้ามาก็จะเป็นป่าส่วนข้างหน้าเราก็จะ เป็น นี่ที่ชุมชน ศูนย์รวมใจนะครับตรงนี้นี่จะเริ่มพัฒนาแล้ว เฮ้ย ไอ้ดินข้างๆนี่ไล่ให้มันนี่เลยให้มันเกลี้ยงนะ แล้วก็เนี่ยข้างๆนี่ไล่ไปให้มันเกลี้ยง
มันไม่ได้แล้ว
มันได้ บดผ่านไล่ลงก่อนแล้วมาเรื่อยบดไปบดมาเอา
มันไม่สะอาด
อย่าให้มันเป็นก้อนนะก้อนก็ผลักออก
เดี๋ยวค่อยเอาจอบมาดึงออก
เออต้องลองทำไปที่เวลาให้ทำเนี่ย เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ครับคันนี้ ปาดออกข้างหน่อยนะครับเพราะว่าไอ้ทางมันมันกว้างกว่านี้หน่อย นั่นละ สวยงามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดป่าพงไทยนะครับนี่ตรงนี้ก็สร้างยังไม่เสร็จ นะครับตอนนี้ก็ได้ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่าง พูดถึงประวัตินะครับประวัติของวัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ป่านะครับเป็นที่ป่า ป่าสมบูรณ์มากเลย ครับ นี่ก็มี มีเท่าแก่นะครับเท่าแก่ที่แกอยู่สุรินทร์ แกชื่อตาน้อยนะครับเท่าแก่น้อย แกก็ได้ นะครับตั้งใจว่าอยากจะมาทำเป็นวัดป่าตรงนี้นะครับเป็นวัดป่า นี่แกจะชอบต้นไม้ชอบอะไร นะครับนี่ก็ได้มาสร้างนะครับก็หมดไปหลายล้านนะครับ นี่ แกมีหมู่บ้านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยทีนี้แกโดนโกง โดนโกงไปหลายสิบล้าน นะครับแกก็เลยหันที่จะมาสร้างวัดตรงนี้นะครับเดินสร้างวัดสองที่แล้ว อันนี้เป็นวัดที่สองครับที่แกมาสร้าง นี่ครับ ถือว่าใช้เงินเยอะนะครับนี่สร้าง แต่ละอย่างแต่ละที่นี่ก็ถือว่าใช้เงินเยอะ แกก็ได้สละนะครับทรัพย์สินส่วนตัว นะครับ นี่มาสร้างตรงนี้นะครับเพื่อให้คนรุ่นหลังนี่ได้ ได้ดูแล้วก็ได้มีที่ทำบุญนะครับตรงนี้ นี่ผมก็ได้เข้ามาสัมผัสกับแกบ่อยครั้ง นะครับ จุดประสงค์ของแกก็คืออยากสร้างเป็นวัดป่า แต่ แต่ก็ ยังว่าแล้วนะครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับ นี่แกที่มาสร้าง แต่น้อยนี่ก็ได้ จากโลกนี้ไปแล้วนะครับ นี่ก็ยังทิ้งนะครับทิ้ง นี่ ทิ้งอะไรเขาเรียกอะไร ความดีความงามนะครับให้กับคนรุ่นหลังได้ ได้เห็นนี่ผมก็ได้มาถ่ายทอดให้ดูนะครับว่า นี่สิ่งที่แกสร้างนะครับ นี่เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาของเรา นะครับ แต่ละหลังหมดหมดเงินไปเยอะนะครับหมดหมดเงินไปเยอะมาก เนี่ยดูครับ ตรงนี้แล้วก็ แกจะชอบป่านะครับแล้วก็ต้นไม้ก็จะไม่ไม่ค่อยให้ตัดนะครับ แต่นี่ผมก็ เอาลูกรัง เอาอะไรมา มาลงมาตกแต่งให้ เดี๋ยวก็จะ ทำความสะอาดครับตัดหญ้าพวกข้างล่างนี้นะครับ ให้มันดูสวยงามนะครับดูสวยงาม นี่ก็จะทำเป็นกระถินกระถินฤดูกาลนี้ก็ จะทำเป็นกระถินโจร นะครับเขาเรียกว่ากฐินโจรเพราะว่าองค์ องค์ประชุมของ ของพระไม่ครบนะครับ ตรงนี้พระอยู่แค่องค์เดียวนะครับองค์เดียว ผมก็เลย นี่ คิดที่จะสร้างตรงนี้สานต่อนะครับสานต่อ กับเจ้าของเดิมแกนะครับ เพราะแกก็สร้างเอาไว้ให้เยอะนะครับ นี่แต่ก่อนจะเป็นกระท่อมไม้เก่าๆไม้ทำเป็นไม้ แต่ว่าไม้นี่มาอยู่กับป่ามันก็ปลวกกินหมดนะครับ มันไม่ถูกกันผมแนะนำว่าให้แกทำ ทำเป็นปูนแล้วก็เหล็กอันนี้แกก็หันมาทำเป็นปูนเป็นเหล็ก นะครับแต่ว่า แกยังไม่ได้เห็นความสำเร็จนะครับวัดตรงนี้แต่ก็แกก็ได้เสียไปเสียแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยคิดว่าผมก็จะสานต่อนะครับ ก็มีแรงเท่าไหร่ก็ค่อยค่อยๆทำกันไป นะครับ ตรงนี้จะเป็นป่าหมดเลยครับป่า นี่เข้ามาแล้วจะร่มเย็นครับสดชื่น มีความสุขนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวจะเอาดินมาลงอีกพอดีน้ำมันหมด ตรงนี้ผมก็เลยนี่ตัดสินใจนี่ทำให้มันโล่งนะครับทำให้มันโล่ง มันป่าหมดนะครับตรงนี้แต่ว่าผมทำให้มันโล่ง อันนี้เพื่อว่า นี่พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ผ่านไปผ่านมาในตรงนี้ก็ จะได้ นี่มีที่จอดรถนะครับมีที่จอดรถหรือว่า นี่ให้มันโล่งซะหน่อยเพราะยุงมันเยอะ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นโซนขายของเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ทำให้มันคลึกครื้นกันไป นะครับตรงนี้ก็ ปรับปรุงนะครับเดี๋ยวก็จะตัดหญ้าแต่อะไรระบบน้ำระบบไฟ นะครับแกก็สร้างเอาไว้ให้หมดนะครับ นอกนั้นก็เหลือจากที่เราจะมา บูรณะปรับปรุงกันใหม่หรือว่า นี่มาสานต่อ นี่ฝั่งทางนี้จะให้เป็นป่าแบบสมบูรณ์ แต่ฝั่งทางนี้ก็จะเริ่มทำความสะอาดนะครับ ให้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 สองฝากฝั่งนะครับผมสองฝากฝั่ง นี่เข้ามาก็จะเป็นป่าที่สมบูรณ์มาก นะครับ แต่พระก็มีอยู่แค่หนึ่งองค์นะครับ นี่ เอาใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าเลย นี่ด้านหน้าก็จะเป็น ป้ายนะครับป้ายชื่อ นะครับวัดป่าพงไทย นี่แกได้ได้ตั้งชื่อนะครับเป็นวัดป่าพงไทย นี่ติดทางนะครับที่ก็จะต่ำหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเนิน นะครับเป็นเนิน ตรงนี้เราก็จะตัด ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ทางเข้าทางออกก็จะให้สวยงาม นี่วัดป่าพงไทยครับ เส้นประโคนชัยบ้านกรวดนะครับตรงนี้ นี่ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับตรงนี้ก็จะทำเป็นโล่งๆหน่อยนะครับนี่ ให้เห็นเป็น เป็นรูปหรือว่าเป็นศาลาว่ามีวัดมีอะไรอยู่นะครับ มีใครผ่านไปผ่านมาเป็นแต่ป่าก็จะมองไม่เห็น อันนี้ก็จะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าผมก็ปรับปรุงเป็นตลาดแล้วตรงนี้ นะครับ ก็จะอยู่คนละส่วนไปนะครับ นี่ การทำมาค้าขายก็จะอยู่โซนข้างหน้านะครับ นี่แล้วก็จะ ทำเป็นกระถินนะ กระถินเขาเรียกว่ากระถินโจร นี่ นี่ผมก็จะให้ อันนี้เสียกิจปะเนาะ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ครับอันนี้ เดี๋ยวมันแน่นแล้ว รีดรีดรีดให้มันเสมอให้หมด มันน้ำค้างแค่บริมันแน่นแล้ว เอาคลิปนี้ก็นะครับฝากด้วยนะครับเดี๋ยววันเวลาที่เราจะ ทำกฐินนะครับ วันไหนเดี๋ยว เอฟ ซี คนไหนที่อยากจะมาร่วมทำบุญนะครับก็ นี่ มาสมทบกับเรานะครับ เราจัดแบบว่ากันเองนะครับ เพราะว่าไม่มีเจ้าภาพ ทำเท่าที่ ตามกำลังตามศรัทธานะครับ นี่ผมก็เตรียมสถานที่นะครับ ส่วนผมก็ตรงไหนที่พอทำได้ผมก็ทำนะครับ ตามกำลังของผมไป นี่ก็ให้ ดูไปแล้วก็ให้มันสะอาดสะอ้านนะครับสะอาดสะอ้าน นั่นละ เอาฝากด้วยนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับผม